นี่ครับเพื่อนๆครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ฟ้าเป็นใจนะฮะเพราะว่า ดูจากโปรแกรมในแต่ละคู่ของคืนวันเสาร์นะครับต้องบอกว่ามันเข้าทางเราเหลือเกินนะครับในการที่จะยึดอันดับสี่แบบเหนียวๆนะครับเริ่มต้นจากคู่แรกแมนยูแมนยูนี่ไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับเป็นทีมที่ตอนนี้กำลังงอนแง่นมากกระท่อนกระแท่นมากกำลังจะปลดแฟรงค์แลมพาร์ดอยู่แล้วแต่ว่าเป็นแมนยูนี่แหละที่ไปช่วยแฟรงค์แลมพาร์ด แพ้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเสียประตูตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบกว่าๆแต่ว่าเอาคืนไม่ได้ซึ่งประสิทธิภาพของแมนยูในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเริ่มที่จะไปกันใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาในทีมเยอะแยะมากมายแม้แต่คริสเตียโนโรนัลโดยังคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยไปลงกับแฟนบอลนะครับตอนนี้เนี่ยแฮร์รี่เคนลองคิดดูแล้วกันนะครับว่ายังจะอยากไปอยู่แมนยูหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันเพื่อเอาใจ เอริกเทนฮากกันแหละนะครับเพราะว่าเขากำลังจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนยูแล้วเขาก็พยายามที่จะโปรโมทว่าจะซื้อคนนั้นคนนี้มามัดใจกุนซือคนใหม่ไงก็เลยมีข่าวกับเคนด้วยเดี๋ยวก็จะมีข่าวคนอื่นๆอีกคอยดูนะครับแล้วก็ ยังจะมีเรื่องของ การที่หวังผลว่าข่าวเนี้ยมันน่าจะทำลายสมาธิของสเปอร์ได้บ้างนะครับแต่ว่าโทษทีฮะไม่มีผลครับ ทีนี้มาต่อที่คู่ที่สองอาร์เซนอลเนี่ยเจอกับไบรตันเล่นในบ้านด้วยนะครับปรากฏว่า อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่ามีปัญหาแน่นอนสำหรับผู้เล่นอายุน้อยๆที่อาร์เซนอลพยายามจะสร้างแกนหลักที่เป็นผู้เล่น วัยหนุ่มเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงนี้ในการที่จะ เรียกว่าต่อสู้กับแรงต้านทานแรงกดดันในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลว่าอย่างนั้นนะครับ ก็บวกกับการวางแผนที่ดีของไบรตันแหละก็เลยเล่นไม่ออกเลยนะครับ ทั้งเกมรับที่ผิดพลาดง่ายแล้วก็เกมรุกที่สร้างสรรค์กันไม่ได้นะครับดูจะหมดเรี่ยวหมดแรงกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นโอเดนการ์ดสมิธโรต่างๆนะครับซาก้าก็พยายามแล้วพยายามอีกนะฮะ ลากาซัตเองก็เรียกว่า ไม่ได้ยิงถนัดถนีเลยนะครับซึ่งก็โดนแผนการเล่นของไบรตันเนี่ยที่มาดีเหลือเกินเห็นอย่างนี้แล้วก็เสียวแทนสเปอร์นะครับเพราะว่านัดหน้าสเปอร์จะเปิดบ้านรับไบรตันเหมือนกันก็ต้องมาดูนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยพวกเขามีจุดเด่นอะไรยังไงเชื่อว่า คอนเต้และทีมงานเนี่ยก็คงไปดูแล้วล่ะนะครับว่า เทปของการเล่นอาร์เซนอลกับไบรตันเมื่อคืนนี้เป็นยังไงเราจะแก้ลำยังไงได้บ้างแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ ก็เรียกว่าแต้มหยุดตรงนั้นนะครับ ทำให้ มีโอกาสสำหรับสเปอร์เลยที่จะเล่นคู่ดึกถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยแม้ว่าจะเล่นมากกว่าหนึ่งนัดก็ตามอ่ะ แต่ว่าแต้มก็จะห่างออกไปสามคะแนนแล้วก็ที่สำคัญประตูได้เสียตอนนี้กำลัง เอ่อกำลังเรียกว่าสะสมเยอะนะครับหนีห่างอาร์เซนอลไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าก็ไปเจอเกมที่ แหมมันเหมือนกับ เหมือนอยู่ในสนามรบนะฮะต้องบอกอย่างนี้เลย เล่นติดดาบตลอดนะครับสำหรับผู้เล่นแอสตันวิลล่าคือ ไม่ต้องอวยกันนะครับว่า เจอราร์ดคุมก็เลยมีความห้าวหาญแบบนี้เจอราร์ดมีความห้าวหาญครับในการเล่นสมัยเป็นนักเตะแต่ว่าเขาไม่ได้เล่นน่าเกลียดไม่ได้เล่นสกปรกแบบที่วิลล่าเล่นเมื่อคืนผมพูดเลยว่าอาจจะนอกเหนือคำสั่งโค้ชหรืออะไรก็แล้วแต่แหละแต่มันมาแบบ ไม่เป็นสุภาพบุรุษนะฮะป่าเถื่อนผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าผมก็ชอบเป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลเล่นหนักนะครับแต่ว่าหนักในเกมเนี่ยผมรับได้หนักในเกมชนิดที่ว่าปะทะกันปั๊มเป็นปั๊มห้าสิบ ห้าสิบไม่ต้องย่นย่อใส่กัน อันเนี้ยผมไม่ว่าแต่ว่าเนี่ย วิลล่าเนี่ยมาเพื่อตั้งใจตัดฟาวล์ รู้ทั้งรู้ว่าเข้าช้าอยู่แล้วแต่ว่าก็เตะเตะให้เดี้ยงเตะให้กลัวเตะให้กลัวต้องพูดคำนี้เลยว่าเตะเพื่อที่จะตัดไม้ข่มนามแล้วสเปอร์ก็ เล่นกันไม่ออกจริงๆนะครับเพราะว่าเจอเกมหนักเข้าไปแล้วมันใครจะใครจะอยากเล่นกับคุณนะใช่ไหมฮะ โดเฮอร์ตี้นี่โดนไปสองดอกนะครับก่อนที่จะเจ็บจนฝืนต่อเล่นไม่ไหวเนี่ย ก็ ผู้ตัดสินเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่าปล่อยเกมแล้วก็แทบจะไม่แจกใบเหลืองเลยนะฮะ ซึ่งเวลาพอผู้เล่นวิลล่าฟาวเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะห้ามปรามอะไรเท่าไหร่นะครับต้องมีผู้เล่นเราเนี่ยคอยไป รุมประท้วงอยู่นะฮะ ก็มีการหยุดเป็นพักๆอ่ะนะครับก็เลย เรียกว่าต้องมีการหยุดเกมกันบ่อยๆทีนี้ พอเราได้ประตูเร็วครับ เป็นการวางบอลยาวของไดเออร์ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ ผู้เล่นของวิลล่าเนี่ยมงสกัดออกมาไม่ดีแล้วมาเข้าทางเคนเคน เคนยิงจังหวะแรกเนี่ยไม่ตรงกรอบหรอกนะครับแต่ว่าไปติดบล็อกของ แนวรับวิลล่ามาเข้าทางของซอนฮึงมินแล้วยิงซ้ำเข้าไป อันนี้ก็ถือว่า เอ่อเป็นเป็นความเก่งบวกเฮงด้วยเหมือนกันนะครับ เก่งก็คือการที่กองหน้าเรา นะในการที่จะจมูกไวเข้าไปหาบอลได้เร็วนะครับไปไปซ้ำลูกยิงที่มันกระดอนกระเด็นกระดอนออกมาเนี่ยนะครับ เฮงก็คือว่า จริงๆแล้วมันไม่น่าจะได้ประตูลูกเนี้ยนะครับเพราะว่า เอ่อเปิดมาก็ไม่แม่นแล้วแฮร์รี่เคนยิงก็เหมือนจะออกแล้วแต่ว่ามันก็ยังเด้งมาเข้าทางนะครับก็เป็นประตูไปพอได้ประตูนำเร็วปุ๊บ คราวนี้ก็ไม่มีเกมไม่ได้เห็นแท็กติกของสเปอร์อีกเลยเพราะว่าวิลล่าอย่างที่บอกนะครับมาแบบ มาแบบเล่นแรงแล้วก็ครองเกมได้เบ็ดเสร็จ นะฮะแล้วเขาก็มีโอกาสมากมายเหลือเกินนะครับโชคดีที่อูโกโยริสวันนี้เป็นพระเอกนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ทำให้รูปโฉมของเกมเปลี่ยนหน้าไปถ้าเกิดว่าเสียประตูในครึ่งแรกสักลูกหนึ่งเนี่ยผมว่าโอ้โหแย่เลยเหมือนอาร์เซนอลน่ะคู่อาร์เซนอลนี่ก็เหมือนกันที่ผู้เล่น อาร์เซนอลเนี่ยทำประตูได้แล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนจะหมดครึ่งแรก ผมว่าถ้าลูกนั้นเข้าไปนะ คนที่เป็นนักเตะพลังหนุ่มครับมันจะฮึดกลับมาได้เร็วมันจะคึกเลยมันจะคึกแล้วเกมผมว่าครึ่งหลังนี่เปลี่ยนไปแน่แต่บังเอิญว่าไม่ได้ลูกนั้นก็เลยทำให้อาร์เซนอลกลับมายากนะครับจนมาเสียประตูที่สองเนี่ย นะฮะ เหมือนกันกับแอสตันวิลล่านะครับพอกลับมาไม่ได้ปุ๊บสเปอร์ก็ใช้ลูกโด่งเล่นงานไปก่อนเพราะว่ายังต่อเกมกันไม่ค่อยดีนะครับต้นครึ่งหลังยิงได้อีกแล้ว คราวนี้เป็นการเตะโด่งๆขึ้นมามาจากการวางบอลยาวข้างหลังเนี่ยแล้วก็แฮร์รี่เคนมงเช็ดให้คูลูเซฟสกี้คราวนี้โฉบมาทางซ้ายบ้างปกติจะอยู่ทางขวาคราวนี้โฉบมาทางซ้ายแล้วก็หาจังหวะยิงลอดขากองหลังเข้าไปเสียบมุมสวยงามมากคูลูเซฟสกี้เองก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ความมั่นใจโอ้โหมาสุดๆจริงๆสำหรับเด็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวสวีดิชคนนี้นะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำเร็วประตู สองศูนย์ เนี่ยผมว่าเป็นการ ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ย ถอดใจไปได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาพยายามทุกทางแล้ว เล่นหนักเล่นบีบเร็วแล้วก็แล้วนะครับแต่ว่าเอาประตูไม่ได้แล้วแถมเสียประตูที่สองอีกก็เลยเสียขวัญกำลังใจนิดนึง นะครับและรอกันไม่นานเท่าไหร่ประตูที่สามก็ตามมา ก็เป็นลักษณะของ การเล่นบอลยาวอีกแล้วคราวนี้มาจากทางขวาบ้างโรเมโรเปิดแล้วแฮร์รี่เคนมงเช็ดเช็ดแบบ แบบรู้กันว่า จุดนัดพบอยู่ตรงไหนเพราะว่าซอนฮึงมินพุ่งไปแล้วนะครับรู้เลย ซอนฮึงมินก็เลือกมุมยิงสบาย นะครับคือ การประสานงาน กันในในสามประตูแรกของสเปอร์เนี่ยมันมาจากลูกโด่ง ล้วนๆเลยนะครับที่เปิดจากแดนหลังขึ้นมาคือไม่มีรูปแบบอะไรมากเปิดจากข้างหลังมาแล้วก็เช็ดไปวันนี้หัวเรดาร์สำหรับแฮร์รี่เคนนี่สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่ได้มีดีแค่การทำเกมด้วยเท้านะฮะ หัวก็ดีด้วยเป็นกองหน้าหัวดี <laughs> นะครับและสุดท้ายประตูที่สี่เนี่ยถือว่า เป็นการเข้าทำที่สุดยอดจริงคือมันมาจากเกมรับตัดบอลได้ข้างหลังแล้วค่อยๆแกะกันขึ้นมานะครับและเป็นคูลูเซฟสกี้เนี่ยโชว์อีกแล้ว โอ้โห ยึกยักคลึงดึงหลอกนะครับ มีมาครบทุกอย่างก่อนจะจ่ายให้ซอนฮึงมินยิงแฮตทริกเข้าไป นี่คือความครบเครื่องครับของกองหน้าของเรามีมีบทบาทมีส่วนร่วมทุกคนเลยนะในประตูที่สี่เนี่ยถือว่า มันเป็นการแสดงออกที่ perfect แล้วก็การรับมือความกดดันที่เราอยากจะเห็นนะครับในสถานการณ์แบบนี้การไปเยือนแอสตันวิลล่าแม้ว่าเราจะผูกปีชนะก็จริง แล้ววิลล่าเองก็แย่มาก็จริงเขาก็อยากพิสูจน์ พิสูจน์ฝีมือของเขาว่าตกลงมันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับสามนัดที่แพ้รวดมา ก็พยายามแล้วนะครับพยายามที่จะปกปิดร่องรอยความบอบช้ำของพวกเขาด้วยการงัดเอาความรุนแรงเข้ามาสู้แต่ว่า เราก็คุมสถานการณ์ได้ดีนะครับคอนเต้ก็ชมหลังเกมนะฮะแต่ว่าโดเฮอร์ตี้เนี่ยต้องมา ดูการตรวจร่างกายวันจันทร์ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอว่าอย่าให้เป็นอะไรมากเลยเพราะว่าตอนนี้นี่กำลังฟอร์มเด่นฟอร์มดีถ้าเกิดว่าเป็นอะไรไปคนหนึ่งเนี่ย นัดหน้าก็จะเหลือเอเมอร์ซอนคนเดียวครับทางขวาเนี่ยมัน มันก็ คือดูจากเมื่อคืนนี้แล้วเขายังมีความผิดพลาดอยู่เยอะมากนะครับ อยู่เยอะจริงๆแต่ว่าดีที่ว่าเพื่อนช่วยด้วยอะไรด้วยแล้วตัวเขาก็ ยังพอที่จะมาแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองได้บ้างบางจังหวะนะครับก็เลยเอาตัวรอดมาได้แต่ว่าถ้าไปเจอเกมที่แบบต้องต้องห้ามพลาดพลาดไม่ได้เลยพลาดแล้ว ถึงกับ โดนลงโทษเลยเนี่ย เอเมอร์ซอนอาจจะลำบากนะครับ ซึ่งผมเห็นหลายจังหวะที่เขาน่าจะถึงบอลก่อนแต่ก็บังบอลไม่ดีหรือว่าการ การจะเตะยัด คู่แข่งเนี่ยแต่ว่าก็เสียเหลี่ยมทุกทีนะครับไปโดนตัวเองออกหรืออะไรเนี่ยนะครับการเคลียร์บอลบางจังหวะก็ไม่ไปไหนนะฮะเป็นต้น ก็ มันมันยังได้ทำทำได้ไม่สุดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าโดเฮอร์ตี้กลับมาในในเกมหน้านะพูดถึงเกมหน้าโดเฮอร์ตี้กลับมาอยู่ทางขวาแล้วทางซ้ายก็มีเลกิลอนที่พร้อมแล้วเนี่ยก็น่าจะลงตัวกว่า นะครับอ่ะแต่ว่าก็เป็นเกมที่ผ่านมาได้ครับ แม้ว่าจะแลกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวบอบช้ำกันหลายคนนะฮะก็เป็นชัยชนะที่สวยหรูแล้วก็ทิ้งห่างอันดับห้าไปสามแต้มแล้ว ประตูได้เสียเนี่ยก็บวกโอ้โหเกือบยี่สิบลูกเลยตอนนี้นะครับถือว่า ไม่มีอะไรน่าพอใจมากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น top four เรายังลุ้นได้นะครับ ลุ้นนัดต่อนัดแล้วเราก็ขยับใกล้เข้าไปแชมเปี้ยนลีกในทุกๆขณะนะฮะก็ขอให้ฟอร์มดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ทีมอื่นๆก็เนี่ยแหละครับ ผมก็กำลังชี้ให้เห็นว่าพวกเขากำลังมีปัญหานะครับอาร์เซนอลก็มีปัญหาแมนยูมีปัญหาแต่เวสต์แฮมนี้ยังไม่ได้ลงสนามนะครับในตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ อ่ะขอบคุณสำหรับการ ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับเกมนี้นะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ